สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบอยู่ที่ The View สวนหลวงคอนโดมิเนียมค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับห้องที่เราจะพาไปชมกันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่น่าอยู่มากๆเลย เพราะว่าที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะเขาออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ และเป็นสไตล์รีสอร์ทในตัวด้วย เพราะว่ามีสระว่ายน้ำอยู่บริเวณตรงกลางพอดีเลยค่ะ และสำหรับทำเลของที่นี่นะคะ เรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองเลย อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตเพียงแค่ 2.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และห้องเราจะน่าอยู่ขนาดไหนตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ และเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะสำหรับห้องที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ อยู่ห้องเลขที่ 119/331 ค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้น 8 ของอาคารค่ะ วิวดีมากๆเลยห้องนี้เพราะว่าเป็นวิวสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ และสำหรับในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะห้องนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 32.8 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบเลยค่ะ ถือกระเป๋ามาพร้อมอยู่ได้เลย เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีพร้อมให้ในห้องนี้ค่ะ อย่างโซฟาซึ่งสามารถนะคะไว้รับแขกได้เลยค่ะ นั่งสบายมากๆ แล้วก็ยังมีโต๊ะนะคะที่สามารถรับประทานอาหารได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถทำเป็นมุมทำงานด้วยค่ะ และอีกหนึ่งโซนเลยนะคะ ที่เป็นโซนที่จัดไว้เป็นสำหรับเตียงนอนค่ะ เตียงนอนนะคะที่เรามีให้กับตัวห้องนี้ค่ะ จะเป็นไซส์ขนาด 6 ฟุต และก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่น อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และก็มีชั้นวางทีวีด้วย และถัดมาที่ติดกันค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องน้ำที่นี่นะคะเขามีห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบเลยค่ะ ที่ติดกันอีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ครัวนี้นะคะเราจะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์เป็นชุดครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ สามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้ จะวางตู้เย็นนะคะ หรือว่าใครจะวางเป็นเตาไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ และก็มีระเบียงห้องด้วย สวยมากๆเลยค่ะ ระเบียงห้องนี้เพราะว่าเป็นวิวสระว่ายน้ำพอดีเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม เดอะวิว สวนหลวง คอนโดมิเนียมภูเก็ต โดยเริ่มต้นจาก King Power ภูเก็ต ขับตรงไปบนถนนเจ้าฟ้าตะวันตกประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวิรัตหงหยก แล้วขับตรงต่อไปอีก 1 กิโลเมตร แล้วกลับรถขับตรงไปอีก 150 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปตามทางอีก 300 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวา โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวิวดีอากาศดีมากๆเลยนะคะ ห้องที่โบพามาชมกันเพราะว่าอยู่สูงถึงชั้น 8 เลยค่ะสำหรับใครที่ชมห้องนี้แล้วถูกใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านัดชมสถานที่จริงได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ เรายังมีทรัพย์ให้คุณได้เลือกอีกมากมาย นอกจากคอนโดมิเนียมแล้วนะคะ เรายังมีเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้อาคารพาณิชย์ทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ และเรายังมีบริการใจดีให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมที่ไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้สำหรับวันนี้ค่ะ อยากจะลงไปว่ายน้ำกันแล้วนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ